สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการดูแลเมื่อทารกมีภาวะตัวเหลืองค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะเคยเจอปัญหาว่าหลังคลอดแล้วลูกมีภาวะตัวเหลือง ต้องได้รับการรักษาโดยการส่องไฟนะคะหรือหลายๆท่านอาจจะกังวลว่าลูกที่เกิดมาเนี่ยจะตัวเหลืองหรือเปล่า ถ้าคนพี่นะคะมีอาการตัวเหลืองแล้วน้องที่กำลังจะคลอดออกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะตัวเหลืองไหม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ ภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดนะคะ เป็นภาวะที่เจอได้นะคะในทุกเชื้อชาติเลยค่ะ สิ่งที่จะทำให้ทารกตัวเหลืองนะคะ เกิดจากสารที่มีชื่อว่าบิลิรูบินค่ะ สารบิลิรูบินนะคะ ปกติแล้วจะถูกสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็กำจัดออกไปจากร่างกายโดยตับนะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการตามธรรมชาติค่ะ แต่ขณะที่ทารกคลอดออกมาแล้วนะคะ เช่นทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็จะทำให้ตับยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะเกิดภาวะตัวเหลืองได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในช่วง สองถึงสาม วันแรกหลังคลอดเนี่ย ทารกทั่วไปเนี่ยอาจจะเกิดจากความไม่สมดุลในร่างกายนะคะ ที่จะอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูดนมนะคะ ความพร้อมของน้ำนมนะคะ การขับถ่ายก็จะส่งผลให้เกิดภาวะตัวเหลืองได้นะคะ วิธีการสังเกตก็คือเราจะพบการเหลืองบริเวณใบหน้านะคะ ลงมาที่หน้าอกนะคะ แขนขาลำตัวนะคะ ซึ่งอาการตัวเหลืองนะคะ จะขึ้นอยู่กับระดับของบิลิรูบินในกระแสเลือดนะคะ หากพบว่ามีอาการเหลืองเยอะนะคะ ก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงก็คือมีบิลิรูบินเนี่ยเข้าไปเกาะที่สมองได้นะคะ เราจะเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนที่เรียกว่า kernicterus นะคะ ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดพยาธิสภาพที่สมองได้ถาวรนะคะ น้องก็จะมีอาการซึมชักเกร็งร้องเสียงแหลมนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งอาการที่เราจะต้องสังเกตนะคะ เรามาดูสาเหตุของภาวะตัวเหลืองค่ะ เขาสามารถแบ่งกว้างๆนะคะ ออกเป็นสองสาเหตุค่ะ สาเหตุแรกคือภาวะตัวเหลืองนะคะ ตามภาวะปกติ หรือว่า physiological jaundice นะคะ เกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากเป็นไงคะ เด็กที่คลอดออกมาใหม่ๆนะคะ อย่างที่อาจารย์บอก ตับยังทำงานไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีปริมาณของเม็ดเลือดแดงนะคะ ที่มากนะคะ รวมถึงอายุของเม็ดเลือดแดงที่สั้นนะคะ ทำให้กระบวนการจำกัดสารเหลืองออกไปจากร่างกายเนี่ยทำได้ ยังไม่มีประสิทธิภาพก็จะเกิดอาการตัวเหลืองได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทารกจะมีอาการตัวเหลืองประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หลังคลอดนะคะ แล้วหายไปเองค่ะ โดยไม่ต้องรับการรักษานะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อันที่สองนะคะ ภาวะตัวเหลืองที่เกิดจากการมีพยาธิสภาพค่ะ Pathologic Jaundice นะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ เช่นอะไรบ้าง สาเหตุแรกที่เราเจอบ่อยๆก็คือ ภาวะหมู่เลือดของลูกกับแม่ไม่เข้ากันนะคะ อันที่สองนะคะ การที่ อาร์ เอส หมู่เลือดของคุณแม่นะคะ เช่นคุณแม่ อาร์ เอส ลบ แล้วลูกมี อาร์ เอส บวกเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงได้ หรือลูกของคุณแม่นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี นะคะ ก็จะทำให้มีการแตกของเม็ดเลือดแดงได้ง่าย มีโรคประจำตัวนะคะ เช่นเป็นโรคทาลัสซีเมีย ก็จะทำให้มีการแตกของเม็ดเลือดแดงได้ง่ายเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาการตัวเหลืองเนี่ยเราจะพบได้ในกรณีที่การรับประทานนมแม่นะคะ เพียงอย่างเดียวแล้วทานนมแม่ได้ไม่เพียงพอนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการตัวเหลืองได้ สาเหตุอาการตัวเหลืองที่เราพบจากการรับประทานนมแม่ เช่นอะไรบ้างนะคะ น้ำนมคุณแม่ไม่เพียงพอค่ะ หรือการที่ลูกคลอดก่อนกำหนดนะคะ น้ำหนักตัวน้อยนะคะ มีภาวะลิ้นติดนะคะ ทำให้ดูดนมได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ พอดูดนมได้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ อาหารที่จะเข้าไปขับสารเหลืองนะคะ การขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ เพราะว่าสารเหลืองเหล่านี้จะออกมาทางปัสสาวะและอุจจาระของเด็กนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการตัวเหลืองได้ ความรุนแรงของภาวะตัวเหลืองอาจารย์ได้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือจะไปเกาะกับระบบประสาทที่สมองนะคะ เรียกว่าภาวะ kernicterus นะคะ ภาวะตัวเหลืองสามารถหายได้เองไหมนะคะ อาจารย์บอกแล้วว่า หนึ่ง สามารถหายได้เองนะคะ แต่ในกรณีที่มีสารบิลิรูบินนะคะ ในร่างกายสูงเนี่ย อาจจะมีผลกระทบต่อสมองทารกได้ ดังนั้นเราจะไม่รอให้หายไปเองนะคะ เราจะมีวิธีการรักษาก็คือการรักษาโดยการส่องไฟนะคะ เป็นวิธีเริ่มต้นนะคะ ในการรักษาภาวะตัวเหลืองนะคะ ซึ่งส่องไฟนะคะ จะเป็นแสงสีฟ้านะคะ ที่มีคลื่นความยาวพิเศษนะคะ แล้วก็เหมาะสม โดยขณะที่ส่องไฟคุณแม่นะคะ ก็จะต้องดูแลปิดตาทารกนะคะ ให้สนิทนะคะ เพราะว่าแสงไฟเนี่ยมีผลต่อการระคายเคืองนะคะ ดวงตาของทารกได้ และขณะส่องไฟนะคะ เราจะต้องดูแลถอดเสื้อผ้านะคะ ของลูกเราออก พลิกตะแคงตัวทุกสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ลูกของคุณแม่เนี่ยดูดนมคุณแม่บ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของการขาดน้ำได้นะคะ หลังจากนั้นอาการตัวเหลืองก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ อันที่สองนะคะ การรักษาในลำดับต่อมาก็คือ หากลูกของคุณแม่นะคะ มีอาการตัวเหลืองมาก เราจะมีการรักษาโดยการเปลี่ยนถ่ายเลือดค่ะ การเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะ จะใช้ในกรณีเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นการรักษาที่สามารถลดระดับตัวเหลืองได้อย่างรวดเร็วจริงนะคะ แต่มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเยอะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะการติดเชื้อนะคะ ที่จะเกิดขึ้นตามมา ดังนั้นเนี่ยเราจึงเลือกวิธีการส่องไฟเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ใช้การเปลี่ยนถ่ายเลือดเมื่อจำเป็นนะคะ โดยการเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะ จะใช้ในกรณีที่ค่าบิลิรูบินนะคะ สูงเกินมากกว่าค่ามาตรฐานนะคะ เช่น ยี่สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรขึ้นไปนะคะ ระหว่างที่มีการเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะ ก็จะต้องมีการ สังเกตอาการทารกอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ หลังจากเปลี่ยนถ่ายเลือดแล้ว ลูกของคุณแม่ก็จะมีค่าตัวเหลืองลดลง แต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาตัวเหลืองได้อีกหากยังไม่ได้แก้ไขที่สาเหตุนะคะ อันที่สาม อย่างที่อาจารย์บอกก็คือการแก้ไขสาเหตุของภาวะตัวเหลืองนะคะ วิธีการสังเกตว่าลูกเราตัวเหลืองหรือไม่นะคะ มีวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ โดยขณะที่ทารกนะคะอยู่ในแสงไฟนะคะ ที่มีแสงสว่างเพียงพอเนี่ย และควรเป็นแสงสีขาวนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกดบริเวณผิวหนังนะคะ ที่มีปุ่มกระดูกรองรับนะคะ เช่นบริเวณหน้าผากนะคะ บริเวณหน้าอกของทารกนะคะ ซึ่งเวลากดเนี่ยเราจะเป็นการไล่เลือดบริเวณนั้นออกไปนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สังเกตผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยว่าหลังจากที่เรากดแล้วมีลักษณะเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะคะ ถ้ามีสีเหลืองนะคะ ประกอบกับลูกดูดนมได้น้อยลงนะคะ เราควรพาลูกมาพบแพทย์ทันทีค่ะ ค่ะ อาจารย์หวังว่าความรู้ในเรื่องของการดูแลเมื่อทารกมีภาวะตัวเหลืองนะคะ จะมีประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในการดูแลลูกของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างเหมาะสมนะคะ วันนี้นะคะ รายการรักไม่รู้โรยหมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ เฟซบุ๊ก สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ